ไม่เรื่องเดียวกูกันบ้านนั้น ผมเปรตจริงไงโบเปรตนี่ใจ ทุกมารู้ความกระด้าใต้แล้วแต่เปรตกัน แลกยอล
ไปแล้วเหรอ
จ้า
ตัวเองไปแล้วตัวเองไม่รักเขาแล้วเหรอ ตัวเองไม่รักเขาแล้ว ตัวเองมีคนใหม่แล้วใช่ปะ
มาตรฐานนะเมียมึง ไม่รักน้องไม่รักใครอ่ะ
รักล้างเหรอ
จ้า
พี่ไปทำงานนี่ไปกี่วันก่อนอ่ะ
หืม
เขาถามว่าไปกี่วันก่อน
ไปไม่กี่วันอึ่งอ่าง อะไรไม่นานกอบ ผัดเผ็ดได้เลย
ไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวไม่ใช่เรื่องของมึงเลยไอ้เหี้ย
ผมดูว่าไงว่ากูเหมือนไอ้เวีย รู้เวียไหน เขาด่าไม่ฟังไม่ออก นะพี่ไปทำงาน
ค่ะ พี่ไปทำงานเหรอ
ครับ
ไปกี่วันน่ะ
ไปเดือน
ไปเดือนหนึ่งเลยเหรอ
ครับ
จะไม่คิดทำอะไรตั้งไว้บ้างเหรอ
ทำอะไร ไก่ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ เมียค่อยเวฟ ไก่กูไม่ใช่ปูอัด นะพี่ไปทำงาน
ค่ะ
น้องอยู่บ้านนะอยู่บ้านอย่าไปไหน นะน้อง
ค่ะ
น้องดูให้ดีทีนี้น้องนอนกลางคืนนี่ดูสิวขึ้นหมดแล้ว ล้างหน้าก่อนนอนทุกคืนสิวจะได้ไม่ขึ้นนะ
ล้างทุกคืนแต่พอดีไม่มีครีมอ่ะไม่ได้ออกไปเซเว่นก็เลยไม่ได้ซื้อครีม พี่ไปทำงานซื้อครีมมาให้ด้วยนะ
ไขควงเอาป่ะน้อง
เอามาขันน็อตพ่อมึงเหรอ
ขอบคุณครับ โดนด่าวันละคำจำใจ นอนหลับสบาย นะน้อง
ค่ะ
พี่ไปทำงาน น้องอย่ามีจู้อีกนะ
ค่ะไม่เอาหรอก
กับกูเอาไหม
ไม่เอาหรอกคนเหมือนมึงอ่ะไอ้ชุยชุย
มันดูไงกูเหมือนซับปุ๋ย ไอ้กระสอบปุ๋ย เดินทางนะน้องพี่ไปทำงาน
ค่ะ
ไปทำงานก่อนทีนี้ไปหารถสักคันขี้เกียจเดิน ไม่รู้วินมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนไปดูดิเดี๋ยวโทรหาก็ได้เบอร์ที่สองไขว้คว้ามี ฮัลโหล จ้า มารับพี่หน่อยอยู่วัดไร่ขิง จ้าจ้า น้องมาเลยตรงมาเลย อยู่ไหนอะ ดินแดงเหรอ ได้หาแล้ว รีบมารีบมารออยู่ นอนก่อนนอนก่อนมันอยู่ดินแดงไม่รู้มาถึงตอนไหน ว้าย โอ้ ขี่ยังไงวะแป๊บเดียวถึงเลยอยู่ดินแดง
นี่ไม่ทราบว่าคุณใช่ไหมครับที่ว่าเป็นคนที่ว่าโทรผมมารับวันนี้ไม่ทราบว่าคุณใช่ไหมครับ คือว่าคุณใช่ไหมครับที่ว่าเป็นคนที่ว่าโทรผมมารับวันนี้ไม่ได้เป็นคุณใช่ไหมครับ
มึงไปแล้วกูไม่กล้าขี่หรอก ขนาดพูดยังเร็วขนาดนี้ ขับรถจะขนาดไหน
บริการฉับไวทันใจผู้โดยสารครับ
เร็วจังนะน้องเห็นว่าอยู่ดินแดง
เนี่ยข้างวัดไร่ขิงเนี่ย
นึกว่าดินแดงห้วยขวาง
ไม่บ้านผมยังไม่ลาดยางมะตอย เขาเลยดินแดงอ๋อ
อยู่ดินแดง
ครับ
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ถามดูสิใช่ไหมกูไม่รู้มันไม่เคยเห็นเนี่ย นี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างไหมครับ
ดูไงไปสองแถวครับ
พูดได้ดีน้องชายน้องพูดได้ดีเดี๋ยว กูสับล้อได้เลย
ลองดูดิลมตึงๆโดนหน้าผากเองนะ คุณใช่ไหมครับที่ว่าให้ผม มาวันนี้คุณใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นคนโทรไปครับ
แล้วคุณจะไปไหนไม่ทราบครับผมถามว่าคุณจะไปไหนไม่ทราบครับ
ผมจะเดินทางไปประกาศข่าว
โลเท่าไหร่ครับ
อะไร
ประกาศข่าวครับ
ประกาศข่าวครับไปประกาศข่าวประชาสัมพันธ์
โอ้ยขายไม่ได้หรอกฮะประกาศข่าวโล 3,000 ขายไม่ได้ฮะ บ้านผม60 บาทขายกับตลาดปิดก็ไม่หมดฮะ
บ้าเปล่าเนี่ย
แล้วไม่ทราบว่า คุณไป จะไปกันกี่คนไม่ทราบครับ
ผมไปสองคนครับมีผมแล้วก็ ไอ้จงอาง
กัดไหมฮะ
จงอางนี่กูไม่ใช่งู ชื่อนี่ชื่อจงอาง
อ๋อคุณนี่ชื่อจงอาง ทีนี้การเดินทางบริการเต็มที่นะฮะ
ค่ารถแพงไหมน้อง
ไม่แพงครับผมคิดราคายุติธรรมครับ คนละ100ต่อ1วันนะฮะ
คนละ100ต่อวัน
ครับคุณไปกี่คนครับ
ไปสองคน